ภูเจ้าเอ๋ยจะไม่ขอข้าวแกงแหวนใด ไม่ใส่ใจ ไม่ขอวอนจากดวงจันทร์ เฮ้ยไม่ใช่ แหมพอได้อ่านป้ายชื่อร้านนี้แล้วคิดถึงเพลงนี้ขึ้นมาทันทีครับเป็นบทเพลงของคุณตุ๊กวิยดานะครับบทเพลงนี้ชื่อว่าเพลงขอจันทร์นะครับ ไม่รู้คนที่ร้องไว้เป็นเนื้อแท้เขาจะโกรธหรือเปล่าครับเอามาแก้เนื้อเขาเล็กน้อย แต่เขาบอกกันนะครับว่าใครถ้าได้รู้จักเพลงนี้แล้วหรือว่าร้องตามเพลงนี้ได้ ผมรับรองเลยครับว่าคุณไม่ใช่เด็กๆแล้ว <laughs> ไปครับรับชมคลิปกัน สวัสดีครับวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเที่ยวดูคาเฟ่นะครับที่จังหวัดอยุธยานะ คาเฟ่นี้มีชื่อว่าภูเจ้าเอยนะครับ เป็นคาเฟ่สไตล์ ตกแต่ง ด้วยสวนไม้แล้วก็ รูปปั้นหินปูนของต้นตัวไดโนเสาร์นะครับ บริเวณของร้านก็จะตกแต่งด้วยต้นไม้ร่มเย็นนะครับผม คาเฟ่นี้น่าจะเพิ่งเปิดนะครับผมอ่านชื่อตอนแรกก็เอ๊ะ คาเฟ่ จังหวัดอยุธยามีภูเขาด้วยเหรอ <laughs> แล้วก็มาตามแมปมานะครับก็ มาเจอก็ อ๋อมันไม่ได้มีภูเขาที่เป็นภู อย่างนั้นนะครับแต่เป็นภูเขาจำลองนะครับที่เขาทางร้านจำลองขึ้นมา เป็นภูเขาหินนะครับ แล้วก็เคียงเขาคอเคลียกับ สวนนาลากไล่สวนนาของเกษตรกรนะครับ สวนนาข้าว ไปครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของภูเจ้าเอยกันนะครับว่าบรรยากาศของร้านนั้นกว้างขวางน่านั่ง อลังการขนาดไหนครับ ทางร้านนี่ก็มีทั้งเครื่องดื่มอาหาร เป็นอาหารไทยอาหารต่างชาติ แล้วก็เครื่องดื่มฟิวชั่น ต่างๆนะครับชากาแฟ แล้วก็บ้านเรือนทรงไทยต่างๆตรงนี้ก็เปิดให้บริการสำหรับ มานั่งรับประทานอาหารพักผ่อนนะครับ เป็น ร้านคาเฟ่ที่บรรยากาศผมถือว่าเฉียบนะครับที่นี่ เพราะว่ามีจุดบริการนั่งหลายจุดมากครับเหมาะสำหรับเด็กๆนะครับ วันครอบครัวก็ มานั่ง จิบเครื่องดื่มชมบรรยากาศทานอาหาร นั่งชม สวนนั่งชมไร่ นั่งชมท้องนาดูพระอาทิตย์ตกคอเขากันได้ครับ ครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับผม ว่าเป็นอย่างไรเพื่อนๆสนใจก็ตามรอยกันมาได้ครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับจุใจกันไหมครับ ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับผม ใครที่ชอบ สไตล์นี้นะครับ บรรยากาศทางร้านมีที่นั่งทั้งบริเวณ outdoor และ indoor นะครับไม่ว่าจะเป็นห้องแอร์หรือว่า open air นะครับ ผมว่าเหมาะนะครับสำหรับสายพักผ่อนนั่งชิลๆกินดื่มเครื่องดื่มสัก แก้วทานอาหารสักคนละอย่างขนมสักชิ้นก็ เดินทางต่อได้นะครับ หรือใครที่วันหยุดนี้ยังไม่มีที่จะไปไหนหรือว่า คิดไม่ออกก็ลองมากันได้ครับ วันนี้ที่เรื่อยๆขอนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม ใครที่อยากจะแวะมาภูเจ้าเอย ก็ ดังนี้นะครับ อยุธยา เมืองเก่าของเราแต่ก่อน ไปครับเดี๋ยวรับชม คลิป ต่อกันคลิปหน้านะครับวันนี้เที่ยวได้เรื่อย Channel ขอลาทุกท่านไปก่อนครับ ใครที่เข้ามารับชมรบกวนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับสวัสดีครับ